เอาอัดตั้งนานแล้วนี่หว่า เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้คุณก็อยู่กับเกม Dice Cash นะครับ เป็นเกมมาใหม่นะฮะ มันก็คล้ายๆเกมเศรษฐีออนไลน์ที่มีอยู่ใน Play Store ตอนนี้นะฮะ แต่ว่ามันเป็นเกมของต่างประเทศฮะ ซึ่งทางไทยเนี่ยเอามาแปลและให้เล่นนะฮะ เกมเพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นานฮะ สนุกนะฮะ ยืนยันว่าสนุกมาก ไม่แหลกนะฮะ เกมนี้ใครที่สเปคต่ำก็สามารถโหลดเล่นได้นะฮะ เกมนี้ชื่อ Dice Cash นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนะฮะ ไว้ที่ description ใต้ล่างคลิป ขอบอกไว้ก่อนเล่นกันนะฮะ <coughs> ภาพในเกมนี้ก็ถือว่าจัดได้สวยสุดยอดมากเลยนะฮะ เรานะฮะ ก็จะสามารถเลือกการ์ดตัวละครได้เลยนะฮะ คือให้เราเข้าที่ Caster นะฮะ จากนั้นเลือกการ์ดที่เราต้องการนะผม แล้วก็กดเลือกตรงนี้ไป มันก็จะทำการเลือกตัวที่เราจะใช้เล่นนะครับ ต่อไป skill ก็เหมือนจี้เครื่องรางในเกมเศรษฐี Rich Get Rich นะฮะ ก็เป็นการใช้จี้ข้างล่างหรือที่นี่เขาเรียกว่าเอ่อ skill นะฮะ ไปหน้าหลัก ต่อไปนะครับ ลูกเต๋า ลูกเต๋าก็มีไม่มากนะฮะ เนื่องจากว่าเกมเพิ่งปล่อยออกมานะฮะ แต่ก็จัดได้ว่าดีพอสมควรเลยนะ เนี่ย ลูกเต๋าสวยโอเค เราจะมาซื้อลูกเต๋านี้กันนะฮะ กดซื้อไปเลย อ่า เกมนี้แจกเพชรเยอะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ อ่า อัพเลเวลมันไปเลยฮะ อ่า ไป <coughs> ต่อมาเพื่อน เราสามารถเชิญเพื่อนเล่นได้จากใส่ชื่อเล่นนะฮะ เราก็จะสามารถกดขอไปแล้วก็รอให้เพื่อนเนี่ยเข้าเกมแล้วมากดยืนยันนะครับ ต่อมาร้านค้าครับผม ก็จะมีแพ็กการ์ด จี้ข้างล่างหรือ skill นะฮะ ส่วนนี้ก็ gold นะครับ สามารถใช้เพชรเนี่ยมาแลกเป็นทองได้นะครับ <coughs> ต่อไปนี่คือการเติมนะฮะ นี่ก็แบบ เออเป็นเพชร เป็นตังมาแลกนู่นนี่นี่นะครับผม อ่า โอเคมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบยังไงล่ะ ก็เหมือนเราแบบใช้การ์ดนางฟ้า ใช้ขี้คู่ ใช้ double ตาแรกนะฮะ ก็นี่ก็สามารถกดติ๊กติ๊กติ๊กได้เลย ส่วนตรงนี้ก็คือแผนที่นะฮะ สมมติครับถ้าเราไม่เลือกแผนที่นะฮะ กดเริ่มอย่างนี้ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้นะฮะ สมมุติผมเลือกแค่ทะเล ผมกด ready ปุ๊บ อ่า มันก็จะเล่นแค่แผนที่ทะเล แต่ถ้าเรากดทั้งสามอัน อันนี้ไม่แน่ใจมันมันกดไม่ได้นะฮะ ไม่กดไม่ได้เลย ก็ถ้าเรากดสามอันนี้ครับ ก็จะสามารถเล่นได้สามอันนี้เลยฮะ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมากด ready เพื่อดูตัวเกมนะฮะ ว่าเกมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ หน้าตาเป็นอย่างไร เกมนี้นะฮะ มันก็ไม่เหมือนเกมเศรษฐีทุกอย่างนะฮะ เนื่องจากว่าแมปของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ เอ้ย ถูกแล้ว ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเดิน เดินผ่านรอบนะฮะ แต่เขาเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะเนี่ย เราต้องมาถึงเส้นชัยก่อนพวกนะฮะ ซึ่งเกมเนี่ยผมโหลดมาได้วันสองวันแล้ว แล้วก็เล่นแล้วก็ติดมากเลยฮะ เริ่มมาเขาก็จะให้เราเลือกดาว ไอ้เหี้ยได้ที่สาม โอเคไม่เป็นไรครับ เราไม่รีบร้อนนะฮะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาการดูคุณผู้ชม ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ดูสิมันกวาดรองเท้าไปกินเรียบเลยเห็นไหม ถ้าเรามาตกรองเท้าปุ๊บก็จะเดินไปสามช่อง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ แล้วตรงนี้อีกก็เดินอีกสองช่อง หนึ่ง สอง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็จะเหมือนได้เดินตรงนี้เลย <coughs> อ่ะ อีกแล้ว เหลือไว้ให้เราหน่อยก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องเอาหมดนะ นี่เราสามารถแข่งกับต่างประเทศนะฮะ สามารถดูตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ครับผม ซึ่งเราเป็นประเทศไทยนะฮะ โอเค นี่คือการกดเดินเชี่ย เนี่ยฮะ ถ้าเราไปกดกับ เราไปตกกับแดกของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ เราก็จะตกช็อก แล้วก็ถอยหลังมาหนึ่งก้าวนะครับ ผมดูออกเลยตานี้ผมต้องแพ้แน่ๆฮะ เนื่องจากว่าอีดอกนี่นะฮะ นำไปเราไปไกลเหลือเกิน แหม เริ่มมามันก็จะชนะกูเลยนะ อีนรก เราใช้คัส A นะฮะ พวกนี้ใช้คัส C กับและ B ฮะผม อ่า ยังยังไม่กดยังไม่กดอ่า ตาเรานะ เราจะทอยด้วยหกหรือไม่ ขอหกไอ้นรกเอ้ย <coughs> โอเค ไม่เป็นไร เราไม่รีบร้อนฮะ อ่ะ อีกดไม่ทัน นี่ครับ เราสามารถใช้ skill ตรงนี้หลังจากการเดินนะฮะ เฮ้ย skill ครั้งนี้ขอว่าพลาดนะครับ โอเค เราจะตัดไปตอนตาเรานะครับผม ถึงตาแล้วนะฮะ เรามาเดินกันเลยครับผม อ่ะ หก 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 อืม กูขอหกค่ะ อ่ะ แล้วกดใช้ skill นะฮะ มันก็จะมาอยู่ที่ด้านหลังเรานะครับ เราไม่ได้ใช้ skill แบบปืนยิง หรือแบบแช่แข็งแบบนี้ทำให้ฝ่ายศัตรูแช่แข็งอยู่นี้ไม่สามารถไปไหนได้นะครับ อุ้ย ตัวเหี้ยมันไปไกลกันจังเลย โอเคนะฮะ ไปเล่นกันต่อเลยนะครับ ฝ่าย <coughs> อ่า นี่ก็ใช้ skill นี้เดินหนึ่งช่องนะฮะ เพื่อความเร็วในการเล่นของเรา ตัดไปกันเลยฮะ เดี๋ยวเสียเวลา ถึงตาแล้วนะฮะ อ่า มาทอยกันเลยครับผม เออ ฝ้ายกูทอย จะตั้งเต็มสุดนี่มึงให้กูฝ้าย อ่านี่ กดปืนแล้วก็กดเลือกศัตรูนะฮะ มันก็จะยิงไปปิ้ว เออ มันก็จะกระเด็นกลับมาห้าช่องนะฮะ ห้าหรือหกไม่รู้ แต่อีดอกนี่มัน มึงไม่ มึงไม่รอดแน่ <laughs> ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ อุดะอุดะ อ่า ตากูนะมึง อ่า ซิก yeah หิมะ แช่มึงเลย มึงไม่มีสิทธิ์ชนะกูต้องชนะสิอีนรก ฮ่าฮ่าฮ่า พูดเหมือนมีแบบ อำนาจใหญ่โต โอ้โห อีสัตว์ อ่ะอ่ะอ่ะกูยอม ซี อ่ะอ่ะอ่ะกูยอมให้มึงชนะไปอีนรก อีเนรคุณแผ่นดินเอ้ย อ่ามาชนะ อ่ายังไม่ชนะเว้ย เราต้องการกี่ช่องอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าเราได้หกคือเราชนะนะฮะ เกมพลิกเลย อ่ามันชนะไปอีกะหรี่นี่ วันส้นตีนเหลือเกินนะมึง อ่าก็จบไปอย่างน่าสยดสยองนะดีเหี้ยแล้วเนี่ย ก็จบไปอย่างด้วยความพ่ายแพ้เนื่องจากว่าเรากากนะฮะ เราไปสู้ต่างประเทศไม่ได้นะฮะ เกมนี้นะฮะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่านะฮะ ก็จัดได้ว่าไม่มากนะฮะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็สนน่าสนใจมากๆเลย มีทั้งภาษาไทยต่างประเทศและยาว โอ้ยลิ้นพันกัน และยังสามารถเล่นกับ ต่างชาติได้ด้วย และสามารถชวนเพื่อนสร้างห้องเล่นได้ด้วย แต่ว่าฟังก์ชันเนี้ยมันยังไม่มานะฮะ เราก็ต้องรอมันไปก่อน ซึ่งเกมมันเพิ่งปล่อยมา แค่นี้ก็ถือว่า โอเคดีแล้วแหละ นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ ไม่ใช่กระทืบผมนะฮะ กระทืบไลค์แล้วก็กระทืบ subscribe ให้หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งคนนะฮะ ไม่ต้องสองครั้งนะสองครั้งผมเกรงใจเหลือเกินนะฮะ ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาที่จะ หมายเหตุให้ใครผิดพลาดหรือพลาดผิดอะไร ทั้งนั้นนะฮะไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาอันนี้มา โอเค ต้องขอขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ